และถ้าแหล่งน้ำบริเวณที่เราใช้เป็นด่างมันจะหักล้างความเป็นกรดที่เราใช้กับปุ๋ยได้ไหมครับ หมายถึงว่า <coughs> สมมติน้ำด่าง แต่ดินเราเป็นกรดแล้วเอาน้ำด่างมามาลดความเป็นกรดของดินได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ แต่ถ้าเอาปุ๋ยไปละลายในน้ำด่างอันนั้นเรามีปัญหา แต่ถ้าเอาน้ำไปลดในสภาพดินเป็นกรดเนี่ยน้ำเราเป็นด่างเช่น pH ประมาณ เจ็ดจุดห้า pH แปด อย่างเงี้ย แล้วดินของเรา pH ประมาณ สี่จุดห้า พอเอาน้ำไปลด สภาพ pH ไม่เกี่ยว เวลาเราเอาน้ำไปลดดินแล้วเราเอาตัววัด pH ไปวัด มันไม่ได้วัด pH ของน้ำมันวัด pH ของดิน ที่ละลายน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นของเหลวหรือความชื้นที่น้ำไปสัมผัสกับดินเนี่ยจะบ่งบอกคุณสมบัติ pH ของดิน ไม่ได้บ่งบอกคุณสมบัติหรือ pH ของน้ำเหมือนเวลาเราเอา ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเอาตัววัด pH ไปวัดอะแล้วเราบอกว่าอ๋อนี่ไง pH ของน้ำเท่านี้ไม่ใช่เราบอกว่า pH ของปุ๋ยมันคือเท่านี้ เวลาเราเอาซื้อปุ๋ยเกล็ดมาแล้วอยากวัด pH ของจะบอกว่า pH ของปุ๋ยตัวเนี้ย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เขาจะใช้วิธีการวัดก็คือเอาเนื้อปุ๋ยประมาณหนึ่งส่วนในร้อยส่วนของน้ำ คือถ้าใช้น้ำร้อยซีซีก็ใช้ปุ๋ยประมาณหนึ่งกรัมประมาณนั้นวัดกันแค่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตีถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์